สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราพบกับรายการอาหารหวานข้าว
อาหารหวานข้าว
วันนี้เราจะมาทำเมนูสุดพิเศษจ้าคุณผู้ชม
เมนูอะไรอะคะคุณโจกี้
เมนูน้ำพริกปลาทูทอดค่ะ
ต่อเลย
ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มทำกันดีกว่านะคะคุณผู้ชม
อย่างแรกเราจะมานำเสนอวัตถุดิบกันก่อนเลย
มาดูกันค่ะ ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็มีกะปิ
กะปิค่ะ
แน่นอนห้ามขาด
แล้วก็อะไรคะ
น้ำนาว
น้ำมะนาว
น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลนะคะ
แล้วก็มีพริก
แล้วก็พริกกับกระเทียม ค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเชฟโชกี้จะทำให้ดูนะคะเชฟฟ้าใส่เครื่องปรุงค่ะ
ใส่อะไรก่อนฮะ
ใส่พริกกับกระเทียมค่ะ ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ตามด้วยกะปิจ้า
โบ๊ะ
โบเออมาตามด้วยน้ำตาลจ้าเพื่อที่ว่าให้เครื่องผสมมันละเอียดไวๆนะจ๊ะต้องใส่น้ำตาลนะจ๊ะ
โบ๊ะ น้ำตาลทรายจ้ะทุกท่าน
ใช่จ้าใครชอบน้ำตาลปี๊บก็ใส่ได้นะจ๊ะ
ใครชอบรสอะไรเพิ่มก็ใส่เพิ่มเลย
แล้วสิบล้อเราได้คอได้นะคะ
เกลียดรามากใส่อะไรต่อเลยเปล่า
แป๊บนึงนะคะให้ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ
นี่ขยี้จ้ะ
ที่สุด ไม่บ้านไม่เรือน ต่อมาจ้า น้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็ หมดแล้ว
<laughs> มันก็วางอยู่แค่นี้ อะไรจ้า ไปจ้า
ขอช้อนหน่อยนะจ๊ะคุณผู้ชม มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่มาดูนี่น่าทานไหมเอ่ย เป็นไงเป็นไง ว่าสั่นว่าตาย เชฟฟ้ามาชิมสิคะ ฉันไม่กินเผ็ดค่ะ อืมเผ็ด
อืมอร่อยแล้วแหละ ตั้งกระทะดีกว่า
ได้อยู่ น่าเชฟฟ้าไปตั้งกระทะเดี๋ยวฉันจะตัก
ไปเตรียมเธอไปเตรียมปลาทู เธอไปเตรียมปลาทู
เดี๋ยวฉันเอาน้ำพริกไว้นี่ก่อนนะจ๊ะ
โอเควางก่อนพักก่อน
ปลาทูนะคะซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานกินสตูนิดนึงไม่เป็นไรหรอกท่านผู้ชม
มันบอกเขาทำไมล่ะ
เป็นไงล่ะไฟไหม้บ้าน
อ่า แล้วก็รอ
รอสักครู่นะคะเรามาตักน้ำพริกไข่เกลือดีกว่าแล้วก็จะไข่
ค่ะทุกคน ผักของเราก็จะมีถั่วฝักยาว มีบักแตงกวาจ้ะ
เป็นไง ปลาทูดูเลยดูรู้เลยว่าตาย
มีมะเขือทู
ตายอนาถ
มะเขือจ้ะ ฟังพันกันไปหมดแล้ว
เป็นไง เป็นไง สวยไม่เบา โอ้โห สิบปากว่าไม่เท่าใจเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำนะคะคุณผู้ชม
สำนวนก็มา
ที่สุด
วางวางมาเลยค่ะคุณโชค
ไปค่ะ ยกโต๊ะเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ เป็นฝีมือของเราสองคนน่าทานไหมเอ่ยดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เออปลาทูก็เหลืองอร่าม อร่าม อร่ามนะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างสำหรับฝีมือของเราสองคน วันนี้เป็นไงบ้างคะคุณฟ้า
ก็
น่าทานไหมคะ
น่าทานทนไม่ไหวแล้วเนี่ยคือแบบ
เออ
ค่ะเดี๋ยวจะไปกินแหละ
ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ค่ะ คุณฟ้ามีอะไรไหมคะ
ก็จะบอกให้ว่าติดตาม อี พี หน้านะคะว่า อี พี หน้านั้นพวกเรานั้นจะพากันใช่ค่ะจะทำอะไรกันอีก
จะทำอะไรกันใช่ไหมคะ น่ากินและน่าติดตามแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย